ฮึบ ทำไมมันไม่ตายวะ โยโลทุกคนนะครับอยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว mod กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับ mod More Bows 2 mod นั่นเองนะครับ More Bows 2 More Bows 2 อะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น mod เหมือนยังไงคือผมเคยถ้าจำไม่ผิดผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ More Bows นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิด เหมือนจะเป็นของช่องเก่าด้วยมั้งครับก็อันนี้ก็จะเป็น More Bows 2นั่นเองนะครับที่ถ้าใครที่ติดตามช่องเก่าของผมตั้งแต่ยุคสมัยที่ช่องเก่ายังใช้อยู่ก็มันน่าจะมีอะไรวะธนูไอ้พวกอะไรธนูระเบิดอะไรแบบนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น part ที่2ของมันนั่นเองนะครับซึ่งธนูก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับจากเดิมมากนะครับซึ่งเรามาดูแบบ basic 5 อันก่อนนะครับซึ่งมาเรามาดู basic 5 อันอันนี้นะครับเป็น basic ของตัว mod นี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะดูอันแรกคือ Reinforced Bow นะครับซึ่งวิธีการสร้างก็คือใช้ bow อันหนึ่ง stone 2 อัน stick อันหนึ่งแล้วก็ string 3 อันในการสร้าง Reinforced Bow นะครับแล้วซึ่งถามว่ามันก็เหมือนธนูธรรมดาก็ใช่นะครับมันก็เหมือนธนูธรรมดาแต่ว่า damage มันจะแรงกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ ความทนเนี่ยจะทนกว่าด้วยนะครับกับธนูธรรมดานะครับมายิงให้ตายดีกว่าไอ้ baby horse เนี่ยปุ๊บโอเคเรียบร้อย นะครับซึ่งต่อไปก็คือ Iron Bow นะครับซึ่งก็เอา Reinforced Bow เนี่ยมาวางล้อมรอบ Iron 3 อันแล้วก็ String นะครับ แล้วเรามาดู damage กันนะครับถ้าจำเอ้ยไม่ใช่ถ้าจำ ถ้าเราดู durability ของมันว่าผมยิงนัดแรกก่อนปึ๊บอันนี้ก็จะแรงขึ้นซึ่ง durability ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจาก Reinforce นะครับมายิงให้โดนโอเค นะครับต่อไปก็ทองนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าไร้ประโยชน์มากเลยครับอันนี้นะครับ iron 3 iron อันนึงไอ iron bow อันนึงไอ gold ingot 3อันแล้วก็ string 3อันนะครับซึ่งเรามาดู durability กันนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะชาร์จเร็วขึ้นคือง้างธนูเร็วขึ้น damage ก็ดีขึ้นแต่ durability ยิงได้แค่68 ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นเลขตัวเลขที่น้อยมากสำหรับ Minecraft นั่นเองนะครับต่อไปก็ Crystal Bow อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเริ่มน่าสนใจแล้วนะครับก็ใช้ Golden Bow Iron อันหนึ่ง Diamond 2 อันและ String 3 อันในการสร้าง Crystal นั่นเองนะครับแบบเป็นน้ำดื่มกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะชาร์จเร็วและมี durability ที่ค่อนข้างยาวนานแล้วก็ damage ค่อนข้างสูงขึ้นด้วยนะฮะอันนี้เนี่ย durability สามารถใช้ได้ 1,016 ครั้งแบบเต็มที่ นะครับซึ่งต่อไปก็คือ Emerald นะครับเป็นแร่หายากในโลกนี้นั่นเองนะครับซึ่งเราใช้ Crystal Bow Block of Emerald 3 อันและ String อีก 3 อันเราก็จะได้ Emerald Bow มานะครับซึ่งเรามาดูกันครับว่า damage เป็นยังไงครับอันนี้ง้างอย่างเร็วแล้วก็ damage อย่างแรงด้วยนะครับซึ่ง durability ถึง 1,200 กันเลยนะฮะอันนี้นะครับยิงได้แบบโอ้โห แทบจะทั้งชีวิตได้แล้วครับอันนี้นะครับมาซึ่งอันนี้ง้างเร็วแล้วระยะก็พอๆกันนะครับมายิงอีกนัดหนึ่ง นะครับ damage ค่อนข้างซาดิสกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งมาเราจบกับ basic นี้กันแล้วนะครับต่อไปมาดู Advanced กันนะฮะ basic กับ Advanced แตกต่างกันยังไงก็ basic ก็คือเบื้องต้น Advanced ก็คือแบบยังไงเริ่มมีความยากนั่นเองนะครับก็เรียนเป็นเลเวลไป นะครับซึ่งเรามาดูอย่างแรกก็คือ Flame Bow นะครับธนูไฟนั่นเองนะครับใช้ Iron Bow Blaze Rod 2อันแล้วก็ Netherrack 2อันและทองอีกอันหนึ่งเป็นตรงเนี้ยนะครับใช้จินตนาการในการมองนิดนึงนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ตามชื่อแล้วยิงธนูออกมาเป็นไฟ ติดไฟแบบนี้นั่นเองนะครับก็ยิงธนูแล้วติดไฟนะมายิงให้ตายมันจะได้ไม่ทรมานนะฮะต่อไปก็ Steel Bow นะฮะ อันนี้ก็ต้องใช้ Steel Ingot ในการสร้าง Iron Bow อันหนึ่งแล้วก็ String 3 อัน Steel Ingot ซึ่งสามารถสร้างได้โดย ไอเนี่ย Iron Ingot 5 อันวางเป็นตัวกากบาทแล้วก็ Coal อีก 4 อันนะครับอันนี้เรียกว่าถ่านนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับซึ่งเราสามารถเอามาทำบล็อกได้ด้วยนะครับสำหรับไอตัว Steel Ingot นั่นเองนะครับเป็นประดับเล่นกัน นะครับซึ่งมาเรามาดูกันครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับมาอันนี้ก็จะง้างปกติแต่อันนี้ก็คือ damage เนี่ยมันประมาณพูดไงเดียก็แรงกว่าธนูธรรมดาแต่ว่าอันนี้จะมีกำลังในการ knock back นะครับคือการตีกลับนะครับมาปึ๊กเห็นไหมครับ knock back ไปสกายเลยรอบนี้นะครับมาผมยิงปึ๊ก เรียบร้อยนะครับต่อไปก็ Obsidian Bow นะครับชื่อก็บอกแล้วว่าต้องใช้วัสดุอะไรนะครับใช้ Iron Bow อันหนึ่ง String 3 อันและ Obsidian อีก 3 อันในการสร้าง Obsidian Bow นั่นเองนะครับซึ่ง Obsidian Bow ถ้าตามชื่อของมันแล้วคือถึกนั่นเองนะครับเน้นความถึกนะครับเนี่ย1,800ใช้ได้1,800ครั้งครับแต่ damage ที่ประมาณธนูธรรมดานะฮะก็ถือว่าแลกคุ้มอยู่นะอันนี้นะแต่ว่าคุณต้องไปหาแร่กันเยอะนิดนึงนะโดยเฉพาะ Obsidian เนี่ย <laughs> นะครับซึ่งต่อไปก็คือ Glass Bow นะฮะเป็นธนูแก้วนะครับใหญ่แก้วก็ใช้ Glass Pane 3 อันและ String อีก 3 อันซึ่งเป็นธนูที่สามารถสร้างได้ง่ายมาก แต่ว่ามันก็ชาร์จได้เร็วแต่ดูครับยิงได้แค่8นัดครับ ซึ่งอันนี้ธนูก็ยอมรับว่าแรงในระดับหนึ่งนะฮะอันนี้ลองยิงอีกที คือมันชาร์จเร็วด้วยนะฮะสำหรับไอตัว Glass Bow ต่อไปก็ Frost Bow นะฮะซึ่งอันนี้ก็จะ let it go กันนิดนึงนะฮะก็จะใช้ Ice 3 อัน Iron Bow อันหนึ่งและ String อีก 3 อันนั่นเองนะครับก็จะ let it go กันนะซึ่งชื่อก็บอกครับมันก็จะทำให้ติด slowness นั่นเองนะครับมาอันนี้ดูนะครับคือเห็นไอ้ตรง particle เนี่ยไหมครับไอ้ particle เนี่ยคือมันติดเดินช้านั่นเองนะครับคือถ้าสมมติเรายิงเดี๋ยวไม่รู้ยิงโดนตัวเองหรือเปล่านะ เดี๋ยวพยายามให้โดนตัวเอง โอเคนะก็จะติด slowness 2 นั่นเองนะครับในการ เนี่ยเห็นไหมก็จะเดินช้าไปเลยนะฮะอันนี้ นะครับมาแล้วก็ต่อไปก็ Regia Bow นะครับ Regia หรือ Regia ก็ไม่รู้นะ จะเรียกไงก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งใช้ string 3 อัน Iron Bow 2 อัน และ Iron Ingot อันหนึ่งในการสร้าง Regia ซึ่งอันนี้ก็จะยิงธนู 2 หัวนะครับ ใน part ที่แล้วผมจำได้ว่ามันสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะว่าจะยิงด้านไหนนะครับ แต่อันนี้เหมือนจะไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูโอลูกธนูกันเลย เอายิงไม่โดน โอเค นะครับ ซึ่งอันนี้สามารถยิงได้ถึง 550 ครั้งเลยนะฮะ เอ้ยใช่ป่ะเออ550 ครั้งนะฮะ Regia Frost ก็เหมือนกันนะฮะ ต่อไปก็ Healing Bow นะ เป็นธนู heal ได้ แล้วก็จะใช้ Golden Apple 3 อัน Emerald Bow และ String โอ้โห แพงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คุ้มค่ากับที่เสียนะฮะ อ่ะ เห็นไหม ถ้ายิงแล้วก็ติด heal ด้วยนะวันนี้ มาถ้าสมมติผมลองยิง แล้วก็ลองให้มันโดนปักหัวตัวเอง อ่ะป๊อก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค ไม่เป็นไรนะ ซึ่ง durability 250 ซึ่งวิธีการทดลองของผมก็จะใช้ Splash Potion of Poison นะโป๊ะไป แล้วผมก็จะติดพิษนะฮะ มา แล้วผมก็จะต้องยิงธนูไปป้อง โอเค ได้ regen 4นะฮะ อ่ะ เห็นไหม regen 4ในการ heal นั่นเองนะครับ ผมก็จะยิง อ่ะ ยิง ยิงค่อยๆฮิวตัวเองไปนะฮะ อันนี้สามารถฮิวให้คนอื่นได้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะทำ damage ให้กับซอมบี้มากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยหลักการแล้วมาถ้าใครที่ไม่รู้ logic ก็คือ โดยธรรมชาติเนี่ย ถ้าซอมบี้ อ่ะ ซอมบี้นะครับ ซอมบี้ อ่ะ ซอมบี้ตัวหนึ่ง แล้วผมมี ผมเอายา heal นะครับ healing potion นะครับ ตามหลักการนี่ครับ spawn ซอมบี้นะครับ ซึ่ง healing potion เนี่ยจะทำให้เลือดมันลดนั่นเองนะครับ โดยตามหลักการธรรมดาละมา อันนี้ อ่ะนัดเดียวจอดเลยอันนี้ <laughs> นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหลักการเผื่อใครไม่รู้กันนะฮะเผื่อเด็กไม่เข้าใจนะฮะเผื่อน้องๆไม่เข้าใจกันด้วยนะครับสำหรับบางคนนะครับ ก็มีอะไรมาแนะนำกันนิดนึงนะครับ ก่อนจบคลิปนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับ ก็ผมมี shader มาแนะนำนะฮะ ซึ่งเป็น shader The Wave นั่นเองนะครับ โอ้โห The Matrix กันเลยทีเดียวน่าสะบัดนะฮะ ก็อันนี้ก็ลองเอาไปฝึกยิงกันได้นะครับ แบบเนี่ย อันนี้จะเป็น shader เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ตรงอะไรวะ description ด้านล่างเลยก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนเรียกไปนะฮะ ซึ่งเราก็ลองมาแบบเล่นขำๆกันดูนะฮะ แบบเสกสมมุติผมเสกเสกม้าแล้วกันเสกม้ามาตัวหนึ่งนะฮะ เสกม้ามาตัวหนึ่งแล้วก็พยายามยิงให้โดนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะเนี่ย ซึ่งถ้าสมมติอยู่ไกลๆมันก็ยิงโดนยากกันนิดนึงนะฮะ เนี่ยครับ <laughs> ก็จะเห็นนะว่าสภาพ shader นี่สุดยอดกันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเปลี่ยน shader ก่อนเดี๋ยวน้องๆมึน นะครับ ซึ่งก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด favorite และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ mod นี้นะครับจะกดไลค์ถ้าคุณชอบกด dislike ถ้าคุณไม่ชอบนั่นเองนะครับแล้วคอมเมนต์กันได้เลย นะครับ ก็ขอทำการอำลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ